ครับ
นะครับไปดูสถิติกันก่อนครับในส่วนของไฮไลท์ด้วยนะครับ
นี่ฮะเป็นประตูแรกนะครับของทีมเยาวชน 19 ปีไทยโดยอิสริยะ มารมนะครับ
ตัวนี้ต้องคนทั้งคนผ่านทั้งคนหม่งนะ ต้องให้เครดิตพอดีเลย
น้ำหนักพอดีนะ
ครับ
น้ำหนักพอดี
เป็นลูกเปิดของสุพรปีนภาตาโพนะฮะ
ครับ
จริงๆแล้วพยายามที่จะเปิดหลายครั้งแล้วนะ จนได้โฟกัสพอดี 1-0 ครับก็น่าจะคลายความกดดันไปได้เยอะนะ
นี่เป็นจังหวะที่ทางฝั่งของสิงคโปร์เองก็ลุ้นจากมาฮาเทียนะครับแต่เตะเนี่ยไปติดบล็อกของผู้เล่นไทยนะครับก็คือวรวุฒิแล้วก็บอลเนี่ยก็ออกหลังไป
รัตนัยก็ไม่อยากเสียลูกเตะมุมนะ ดูลูกยิงของมาเทียครับมีฉลับเล่นไทยนิดๆแล้วครับ
ครับ ตัวเล็กนะฮะดูต้องบอกว่าตัวเล็กแต่ว่าก็คล่องเหมือนกัน และนี่เป็นลูกที่2ครับจากจังหวะฟรีคิกของทีมไทยนะครับอรรถวิทย์เนี่ยเปิดมาแล้วอิสริยะก็โฉบเข้ามานะครับตรงบริเวณใกล้ๆกับเสาแรกแล้วก็ดูครับแม่นเหลือเกินนะครับ นี่ครับพอเปิดมานี่คือเหมือนกับบอลตกนิดนึงแล้วก็ตวัดเปลี่ยนทางเข้าไปเลยนะฮะ2ประตูของอิสริยะนะครับนี่เป็นนักเตะจากโรงเรียนโพธินิมิตรวิทยาคมนะครับก็เป็นนักเตะที่สังกัดทีม SCG เมืองทองยูไนเต็ดด้วย ก็